พี่น้องแมวทางทางไปทางไปโรงแรมก็เจอเฮ็ดจ้ะ ใกล้จะหาโมงแรงแล้วยังบ่ฮอดอยู่พี่โหน่งเหนื่อยล่ะ ลงรถ ลงรถผิดป้าย แล้วก็เลยพากันเดินย้อนกลับมา เดินย้อนกลับมาหาทางเข้าโรงแรมไม่เจอทุกคน เพราะว่าถนนเส้นนี้มันจะต้องขยักขึ้นมาอีก แบบมันต้องแบบว่า มันเหมือนเป็นถนนที่ซ่อนอยู่อะนะ เออ
สวัสดีค่ะทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ไอกับพี่โหน่งนะคะ เดินทางไปออสโลเมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ค่ะทุกคน ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าไอไม่มีประสบการณ์ในการเดินทางไปออสโลเลยนะคะ ไม่มีไอเดียอะไรเลย เกี่ยวกับการเดินทางหรือสถานที่ท่องเที่ยว ไปครั้งนี้ก็คือไปเรียนรู้กับพี่โหน่ง เรียนรู้จากก้าวแรกเลยนะคะทุกคน การเดินทางในออสโลนะคะ ใช้รถไฟ รถแทรม แล้วก็รถบัสค่ะ เราสองคนซื้อตั๋วนะคะ สี่สิบแปด ชั่วโมง จ่ายไปคนละ เจ็ดร้อยยี่สิบ หน่วยเงินเป็นของ เอ่อ นอร์เวย์นะคะ เจ็ดร้อยยี่สิบ ต่อหัวค่ะ จุดที่ไอยืนถ่ายคลิปอยู่นะคะ เป็นออสโลซิตี้ค่ะ
ตรงนี้เป็น อุสโล center ค่ะทุกคนก็จะมีเสือเขาบอกว่าใครมาที่ อุสโลนี่ก็คือจะต้องมาถ่ายรูปกับเสือ คนที่นี่เรียกอุสโลนะคะ แต่ว่าถ้าคนไทยเราจะเรียกออสโลใช่ไหมคะ
และเป็นความโชคดีของไอกับพี่โหน่งนะคะ ที่เราได้ไกด์กิตติมศักดิ์ไกด์จำเป็นค่ะ ก็คือน้องเอมมี่นะคะ คนที่ผมสีทองนั่นแหละค่ะ เผอิญนัดกันแบบปัจจุบันทันด่วนเลยนะคะ ไอกับน้องอีทรู้จักกันอยู่แล้ว แล้วน้องอีทเนี่ยเขาจะพาแม่มาที่
โอ้ยท้องฟ้าสดใสมาก
ออสโลนะคะ น้องเอมมี่เนี่ยเขารู้จักกับน้องอีทค่ะก็เลยนำพากันไปนะคะ
หน้าก็แดงไปอีก
เนี่ยแหละค่ะ คือความโชคดี
ฮัลโหลคนสวย สวัสดีค่ะ เอมมี่คนสวยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อีทคนสวยค่ะ คุณแม่ก็คนสวยเหมือนกันค่ะ อยู่นู่นค่ะ <laughs> อุ้ยถนนคนเดิน อันนี้เขาเรียกเก๋ถนนคนเดินนะเนี่ย โอ้โห เอมมี่คนเต็มเลยเอมมี่ เราจะเดินไปยังไงเนาะจุจี้จุจี้พอแมงพอปานแมงจุจี้ <laughs> โอเค แม่มา โอ้เท่นะเนี่ย ตำรวจไหมตำรวจไหมไม่รู้เหมือนกันค่ะ ข้างล่างนู้นเนาะสุดเลยสุดสายตาก็จะเป็นเอ่อพระราชวังค่ะอู้คนสวย เราเจอคนสวยแล้ว สวย and sexy
ธรรมดาก็ถ่ายธรรมชาติ
โอ้ทางเดินไปนี่ก็จะมีดอกไม้ประดับสวยงามมากเลย <laughs> ชอบชอบ แม่อยากถ่ายตรงดอกไม้ใช่ไหมคะ
คนดำกับคนขาว
เดินมาฉันถ่ายคลิปอยู่อยาก ตรงนี้น่าจะเป็นสวนที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะ เพราะว่าคนเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ แต่คนก็เยอะเกินนะแม่เนาะ ไม่มีที่จะนั่ง มุมนี้มุมนี้ก็สวย ข้างบนนู้นคืออะไรไม่รู้ ไงพี่น้อง สี่แยก นี้ ใกล้จะถึงพระราชวังแล้วอู้ตรงนี้ก็มีคนนั่งกินเบียร์เต็มไปหมดเลย อันเป็นคนสกลนครจ้ะจริง ๆ แล้วเว้าย่อ แต่ว่าก็เว้าลาวเป็นอยู่จ้ะสาวย่อตัวนี้จ้ะ แมน
واخا ولدك.
เรายังไม่ได้เดินผ่านมา
โอเปร่าอยู่ตรงไหน โอเปร่าอยู่มุมโน้นอยู่ตรงมุมที่เราตรง เดี๋ยวเราจะได้ลงอยู่
อันนี้เรียกว่าสวนหิน ก็จะมีดอกกุหลาบนะคะ รอบๆ ลานนี้เลยเป็นดอกกุหลาบทั้งหมด ข้างบนนู้นก็จะเป็นน้ำพุ ข้างบนนู้นก็จะเป็นเหมือนหินแกะสลักด้านบนสุดเลย ติดกับก้อนเมฆ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ การมานอร์เวย์นี่คือใช้อินเทอร์เน็ตเยอะมาก มันก็เลยเปลืองแบตเตอรี่ค่ะทุกคน อยากจะเก็บภาพให้ได้เยอะๆ แต่ก็คงจะได้ไม่มาก อุ้ยสีชมพูสวยมากแม่ ว้าว สวย สวยจังเลยตรงนี้สวยมาก ฉ่ำๆเลยตรงนี้น้ำฉ่ำๆเลย โอ้อลังการมากอะค่ะ สวยมากๆ
ไปให้ปินมันดูว่าเราก็ได้มาตรงนี้เหมือนกัน แต่เราไม่ได้
โอเคทุกคนออกจากสวนหินแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปต่อ เอ่อ station ต่อไปนะคะ โอ้ย คนนี้เขากำลังถ่ายคลิปเดี๋ยวไอ้ทำอย่างนี้ <laughs> ไอ้นั่งย่อๆ ฮัลโหล
Hi hi สวัสดีค่ะ
คนสวย สวัสดีค่ะ น้องอีทคนสวย ต่อไป station ไหนรู้ไหม
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบค่ะโอเค
ต้องถามไกด์ค่ะ
ไกด์เอมมี่ไปรอที่รถแล้ว โอเควิ่งวิ่งวิ่งหนู
ไกด์ไม่อยู่ตรงไหน ใช่ตอนนี้นู่นไกด์อยู่ข้างหลังแล้ว
เอาเหรอ
ตอนนี้ไกด์ตามหลัง
โอเค เราเดี๋ยวเราไป station ต่อไปทุกคนตอนนี้เอ่อบ่ายสองโมงยี่สิบ บรรยากาศในสวนหินสวยมาก ๆ เลยทุกคน <laughs>
Yeah, so it was,
Yeah, yeah, I can, I can understand that.
it was my uh, it was my
พี่ชอบพี่ชอบสีเขียวเขียว
ก็ธรรมชาติ อืม
เขียวเขียวๆแล้วก็มีเอ่อดอกหญ้ามีอะไร
สวยดีเนาะ
มันสบายตา
ธรรมชาติอืม
บอกโอ้สวยมาก
เชียนเชียนแล้วก็
ไปเรือพี่พรนั่นแหละ
อ่า
แต่ถ้าอ้วกแตกตอนนั้นโอ้ยน่าสงสาร
ตรงนี้คือมันเป็นพื้นที่ของทะเลไหมเอมมี่
ใช่ใช่ค่ะพี่
เป็นมันยื่นเข้ามาใช่ไหมคะ
อะไรหล่น
นั่นนั่นไวกิ้งอันนั้นบ้านพักบ้านพักบ้านพักพระราชา
บ้านพักพระราชา
บ้านพักร้อนนะคะตรงนั้นอ่ะที่เป็นป้อมขึ้นอ่ะเห็นไหม
อ๋อ ใช่ ก็เมื่อตะกี้ที่ที่อีท
ค่ะ อันนั้นคือไวกิ้งที่เราผ่านอ่ะตรงนั้นไวกิ้ง
โอเค โอเค
ตรงนั้นไวกิ้งที่เราไม่เข้าไปดู
อ่าฮะ ก็เมื่อตะกี้อีทถามว่าเห็นทหารถือปืน พี่ไอ๋ก็เลยบอกว่าน่าจะเป็น
อันนี้บ้านพักร้อนเห็นไหม
ใช่ อุ้ยนั่นไงเห็นเอ่อ
เนี่ยค่ะเนี่ยบ้านพักร้อนของพระเจ้าแผ่นดินนี่นี่แม่จ้ะ
อ๋อ สวยมากๆเลย
เอออันนั้นไออันนั้นวีกิ้งอันนั้น
ใหญ่
boat วีกิ้งนะคะเป็น
ใช่ค่ะ
museum วีกิ้งที่เราต้องนั่งเรือออกไปดู
โอเค
ก็ตรงนั้นแหละเมื่อกี้ที่ว่าทหารถือปืนนะน่าจะเป็น
เป็นส่วนของสวนของเขา
เออสวน
อ่า
ใช่
ตอนนี้ Color Line Color Line boat
ที่ จอดเรือโดยเฉพาะ
อ๋อ
นี่แหละตรงนี้เป็น
โอ้โห อันนี้เรือไวกิ้ง เรือไวกิ้งที่ว่าชื่อว่าคริสเตียนเรดิช คริสเตียนเรดิชอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช่ ท่าเรือ ตอนนี้ก็เดินมาเกาะมาแกะหิวเข่าจ้ะหิวเข่าผู้ลางคนก็เซลฟี่จ้ะเซลฟี่ งามแล้วจ้า <laughs> อุ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปน้องบาส <laughs> อุ้ยนี่แดดมาละ เรือรบอัลต้า เอ็ม สามหนึ่งสี่ สวัสดีน้องบาส เอาอีกแล้ว <laughs> แม่บอกว่าระวังตกทะเลจ้า เราก็อยู่ท่าเรือนะคะทุกคน ตอนนี้บ่ายสามเกือบบ่ายสี่แล้ว
อุ้ย
เรายังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลย
เกี่ยงกัน
ผู้สูงอายุทั้งหลายก็หิวข้าว
ข้าวเที่ยงเลยว่าข้าวเช้า
ข้าวเที่ยง แม่ข้าวเช้าเลย
เออข้าวเช้า
โอ้โห
กินไอแฮมเบอร์เกอร์ครั้งเดียวเองไอ้ใน
จ้ะ ทุกคนดูแม่เพิ่งกินข้าวครั้งเดียว ไอก็กินข้าวเช้าที่โรงแรมมาก็ตอนนี้หมดแล้ว
เออ
หมดไปจากเนี้ย
ได้กินข้าวเช้าแต่ยายยังไม่ได้กินข้าวเลย
ใช่ไหมเราอยากกินข้าวแล้วแม่เนาะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเอมมี่จะพาไปกินอาหารไทยค่ะทุกคน อ่ะ รีบเดินนะคะ เอมมี่กับน้องอีทสองคนนี้เขาไม่กินข้าวกันหรือไงแม่ทำไมเขาผอมกันจังเลย
เอมมี่นี่ห้าสิบกว่านะ
หนูหนูกินแต่ยอดข้าว
คนนี้สี่สิบอะไรนะ
แต่
หนูกินแต่ยอดข้าวทุก
สี่สิบสี่สี่สิบ
กินแต่
วัน
ห้าเออ
ยอดข้าวใช่ไหม
จนแม่ด่าบอกกินข้าวบ้างไง
เออ
นี่น่าสนใจ ตรงนี้จะเป็นลานกว้างๆเป็นเหมือนลานถนนคนเดินแล้วก็จะมีขายอาหารเป็นรถเป็นรถจ้ะ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ เอาจริงๆมาจุดนี้จุดเดียวก็คุ้มเลยนะ
คุ้มแล้วค่ะหนูบอกตรงนี้สวยกว่าทุกที่แล้วก็กินนะคะ
คือถ้าถ้าเราแบบถ่ายรูปออกมามันจะถ่ายรูปออกมามันจะอีกแบบหนึ่งแต่ถ่ายวิดีโอมันจะสวย ไปถ่ายคลิปไว้ค่ะแม่ อันนี้จะเป็นพระราชวังนะคะ พระราชวัง เราเดินมาถึงพระราชวัง แต่เผอิญเขากำลังจะทำเวทีคอนเสิร์ต มันก็เลยยืนถ่ายจากข้างล่างขึ้นมาไม่ได้ค่ะทุกคน เวทีคอนเสิร์ตอยู่โน่น เขาจะมีคอนเสิร์ต จะมีออเคสตรา แล้วก็จะเป็น park อยู่ข้างๆ เสียดายที่วิวมันหายไปเลยเนาะ เพราะเขาตั้ง ตั้งเวที โอ้ย ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้โห ผลไม้ อืม ผลไม้ป่า ผลไม้ป่า อุ้ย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  สวยจังเลย ต้นไม้ใบไม้ สวยมาก เอาไม่รู้ถ่ายไปแล้ว <laughs>